สวัสดีครับ ผมนาย Supakorn Bangkerdlap กำลังศึกษาที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือวิทยาเขตปราจีนนะครับ คณะเทคโนโลยีการจัดการอุตสาหกรรม สาขาเทคโนโลยีเครื่องกลและกระบวนการผลิตครับผม วันนี้ผมก็จะมาทำ SolidWorks ให้ค่านะครับ ซึ่ง Material ที่ผมใช้นะครับ ผมใช้เป็น Steel Alloy ครับผม ซึ่งต่อไปนะครับผมก็จะทำการเลือกผิวด้านบนนะครับ และทำการปรับแกน x แกน y ปึ๊บ ได้แกน x แกน y ผมเอาแกน x ให้มันลงพุ่งลงข้างล่างนะครับ ต่อไปติ๊กที่ Simulation นะครับ ผม Static แล้วก็ติ๊กหนึ่งครั้งครับ รอสักครู่ แล้วต่อไปผมก็ติ๊กที่ Feature นะครับ ซึ่งจะเป็นการปรับ curve ของฐานตูดนะครับ ต่อไปก็ติ๊กที่ Force ครับ ผมใช้ค่าเป็น หนึ่งพัน คูณ ศูนย์จุดเก้าสองห้า นะครับ พอเสร็จแล้วผมก็มาติ๊กที่ค่าแกน x แกน y แล้วก็ edit ไป ผมให้ค่าแกน x เป็นศูนย์นะครับ แกน y เป็นหนึ่ง ส่วนแกน z ก็เป็นศูนย์นะครับ กดติ๊กถูกไป โอเค ปึ๊บ ก็จะขึ้นมา ปึ๊บ อันนี้เป็นการทดสอบว่าผิวน้ำนะครับ ผิวของเหลวที่เราจะใส่ไป ปึ๊บ ปึ๊บ ติ๊ก มีอยู่ด้วยกันสี่เฟสนะครับ แล้วก็ติ๊กถูก ต่อไปผมก็จะทำการเลือกเม็ดนะครับ เม็ด equid ติ๊ก แล้วก็ใช้เป็นไฟล์คือสูงสุดนะครับ ติ๊กถูก แล้วก็รอโหลดสักพักหนึ่งปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยปึ๊บ ก็จะได้เป็นคลุมดำอย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นการรวมวัตถุที่เราสร้างขึ้นมาครับ แล้วก็ run this study ครับ ก็รอสักพักหนึ่งนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ สาม ค่าจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ ค่าตัวแรกก็จะเป็นค่า Stress ครับ ผมของผมมีค่าสูงสุดอยู่ที่ สามจุดสี่หก คูณสิบกำลังหกนะครับ ต่อไปก็เป็นค่า displacement นะครับ มีค่าสูงสุดอยู่ที่ สี่จุดเก้า คูณสิบกำลังลบสี่นะครับ และต่อไปเป็นค่า strength ครับ ค่าตัวสุดท้าย มีค่าอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเจ็ดคูณสิบกำลัง